ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าและก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ทางช่องก็ขอบคุณขอบคุณนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันและก็มาเข้ามาชม แนวทางจากทางเพจทางช่องนะครับผมก็ ทางช่องก็จะพยายามหาแนวทางนะครับหาทางหาสูตรแม่นๆนะครับผมคำนวณสูตรแม่นมาให้มาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบเดือน กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันที่รัฐบาลได้จะประกาศผล สลากกินแบ่งนะครับผมก็ รอติดตามนะครับผมก็ เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็พรุ่งนี้บ่ายนะครับผมก็ ติดตามกันได้นะครับ ก็ก่อนที่จะหวยจะออกนะครับก็มีแนวทางมาฝากนะครับมีแนวทางคู่เน้นๆนะครับคู่เน้นๆบนล่างมาฝากนะครับผมก็ ตัดให้เหลือน้อยลงนะครับ ทีแรกก็ว่าจะไม่ลงแล้วครับแต่พอดูคิดว่าเออพอดีคิดว่า เดี๋ยว เอฟ ซี จะลืมนะครับผมก็เลยมาย้ำอีกทีนะครับผมย้ำก่อนหวยออกนะครับ ก็มาดูกันนะครับรัฐบาลไทย วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขเราก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องหน่อยครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับแนวทางแม่นๆนะครับผมก็ กด ติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะเป็นคลิปของ บนและล่างนะครับแล้วก็สามตัวนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ แต่จะตัดให้น้อยลงนะครับผม ก็มาดูกันครับผมสำหรับ เลขบนนะครับเลขบนก็ เด่นนะครับฟันที่ห้าเลยนะครับฟันที่ห้าตัวเดียวนะครับผม ฟันที่ห้าตัวเดียวนะครับส่วนล่างก็ฟันที่เจ็ดตัวเดียวเช่นกันนะครับ ก็มาดูจับคู่กันครับผมจับคู่นะครับผมก็ ข้างบนนะครับ ก็เก้าห้า ห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ เก้าห้า ห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้านะครับผม ศูนย์ห้าแล้วแต่จะกลับนะครับกลับก็ได้มากลับก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอ่าเพื่อความ เอ่อ กันกันไว้ก็ได้นะครับสัก ไม่ต้องเยอะนะครับผมกันไว้ก็ได้ห้าศูนย์ ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับกันไว้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ แต่แอดคิดว่าก็ ห้าจะเป็นหลักหน่วยนะครับผม ห้าจะเป็นหลักหน่วยนะครับเก้ากับศูนย์ก็จะเป็นหลักสิบนะครับผม ถ้าถ้าศูนย์มาก็เป็นไปได้นะครับศูนย์ห้ากับศูนย์สามนะครับ แต่ศูนย์สามออกไปแล้วนะครับศูนย์สามออกไปแล้วครับงวดที่แล้วก็เลยตัดออกนะครับผมศูนย์จะมีศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สองอีกตัวนะครับ ศูนย์สอง สองนี่ก็ อ่า ติดดับนะครับผมติดดับนะครับก็เลยไม่ไม่เอามานะครับผมก็เลยเหลือแต่ เก้าห้ากับห้าเก้า แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนล่างนะครับล่างก็ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับฟันที่เจ็ดตัวเดียวนะครับฟันฉับเลยนะครับตัวเดียวฟันฉับฉับเลยนะครับ จับคู่ก็จะได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ดนะครับสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามนะครับ แล้วก็สองเก้านะครับผมแล้วทำให้เจ็ดสามนะครับเพราะว่าเจ็ด มาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบนะครับผม เจ็ดมาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบนะครับ สาม ดับหลักหน่วยนะครับผมสามดับหน่วยนะครับ ส่วน สองเก้านะครับผมก็กันไว้ตัวหนึ่งนะครับกันไว้ตัวหนึ่งสองเก้านะครับจริงๆแล้วเก้านี่ดับนะครับดับ ดับล่างนะครับแต่ก็ กลัวจะ กลัวจะ ดับไม่ขาดนะครับเลยเอามาไว้อีกคู่หนึ่งนะครับจริงๆแล้วก็แค่สองคู่นะครับศูนย์เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับผม มีแค่สองคู่นี้นะครับที่เป็นไปได้นะครับผมที่จะเป็นไปได้นะครับ มีแค่สองคู่นี้นะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็มีอยู่สามตัวนะครับสามเลขนะครับหนึ่ง สี่ แปดนะครับหนึ่งและสี่แล้วก็แปดนะครับเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดนะครับผม ให้เน้นที่หนึ่งกับสี่นะครับ หนึ่งกับสี่คี่กับคู่นะครับผม แต่เน้นสุดก็คือสี่นะครับสี่ วันนั้นผมหนึ่งแน่มั่นใจหนึ่งนะครับตอนนี้หนึ่งไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับสี่มา ตัดเป็นเลข สูตรคู่สูตรคี่ออกมาก็จะเป็นเข้าสาม หลักร้อยนี่จะเป็นคู่นะครับผมมีสิทธิ์เป็นคู่ถ้าคู่มาก็สี่นะครับสี่แล้วก็ลองแปดนะครับ แต่ถ้าคี่มาเลขคี่นะครับถ้าก็มีหนึ่งตัวเดียวนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน สามตัวนะครับสามตัว นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับสามตัวก็มีหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งเก้าห้า สี่ศูนย์ห้า สี่เก้าห้า สี่ห้าเก้านะครับ ทำไมแอดมาให้สี่ศูนย์ห้า สี่เก้าห้าแล้วก็ สี่ห้าเก้านะครับ คือแอดฝันเห็นนะครับ ฝันเห็นแต่ เรื่องเก่าๆนะครับตอนเป็นตอนตอนเป็นอดีตนะครับตอนเป็นเด็กเป็นเด็กนะครับช่วงสี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับผมก็ฝันแต่เป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเล็กๆอยู่นะครับผมเป็นวัยรุ่นตอน อายุสิบสี่ สิบห้าปีนะครับก็เห็นแต่คนเก่าๆนะครับเห็นแต่คนที่เคยรู้จักนะครับเก่าๆนะครับผมก็ มีคนแก่อย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้แหละครับก็เลยก็คิดว่าน่าจะ มาตัวเก่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งงวด ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว วันที่สิบหกสิงหาเอ้ยวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ เลขที่ออกนะครับสี่ศูนย์ห้านะครับสี่ศูนย์ห้า แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับก็ ออก ห้าเก้าสี่นะครับห้าเก้าสี่นะครับผมเนี่ยครับ แอดคิดว่าน่าจะเลข เก่าน่าจะมานะครับเลขเก่าน่าจะมานะครับผมคิดว่านะครับยังไงออกตัวเก่าแน่นอนนะครับ ตัวเก่าแน่นอนไม่รู้จะเก่าใหม่เก่าเก่าเก่านะครับเก่าเก่าคือพวกนี้นะครับถ้าเก่าใหม่ก็ ศูนย์ห้าก็เพิ่งออกไปงวดก่อนนู้นนะครับศูนย์ห้าเนี่ยครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คู่เน้นนะครับคู่เน้นบนล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเดือน เจ็ดปีหกหกนี้นะครับพรุ่งคือวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ เอานำมา ฝาก เอฟ ซี นะครับผมฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็ใครชอบก็จัดนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับดูเพื่อเป็นความความบันเทิงนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ คิดว่า งวดนี้น่าจะไม่พลาดนะครับคิดว่างวดนี้น่าจะไม่พลาดมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับผมก็ลองตามดูนะครับชอบชอบก็จัดนะครับตามดูนะครับผมจัดชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับผม ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้า ค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ